โอ้ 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 เออ เหรอ เหรอ เออ อ๋อ อ๋อ ค่ะอะไรเหรอคุยอ๋อคุยเหรอลูก <laughs> อะ จ้า วันนี้ วันนี้อารมณ์ดี เหรอโอ้ แล้วไงต่อ โอ้ วันนี้อารมณ์ดีเลย เหรอโอ้ เอออารมณ์ดีเลย <laughs> น่ารักที่สุดเลยเด็กคนเนี้ย นะ เออ โอ้ อืม เออเหรอลูกเล่าเรื่องเหรอลูก เหรอ